มือลูบ ไป
ฝันว่าปลิงกัด
ปิงกัดคิดว่ามี 8
ค่ะ
อ๋อ
8เนาะอาจารย์ชอบ 8
จับก็ มือเนาะก็เป็น5เนาะ
ค่ะ
มันกัดตรงพวงหรือเปล่าหรือมีเป็ด อันนี้สงสัยเลย กูสงสัย
กัดมือบ่อาจารย์
ถ้า กัดมือ ไม่มันกัดตรงแถวขานั่นแหละ
เดี๋ยว
อ๋อ
แต่ถ้ากัดแถวอันกลมๆนะ
ขา
ปวงนะ
ตรงปัว
กัดตรงพวงมันจะเป็นเป็ดนะ
จ้า
สวัสดีช่องยูทูบเบอร์เนาะ
ค่ะ
วันนี้มีโอกาสมา แวะมาหาอาจารย์
จ้ะ
ค่ะ
ครับ
มีโอกาสแวะมาหาอาจารย์ สบายดีกันทุกคนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะอาจารย์วันสงกรานต์
ค่ะ
สงกรานต์
ค่ะร้อนมากเลยเนาะ
อากาศค่อนข้างร้อน
เดือนนี้ ค่ะ
ก็แนะนำ ถ้าอากาศร้อนๆแบบนี้ให้อยู่ในร่มเนาะ
จ้ะ
อย่าไปทำงานกลางแจ้งนะระวังเรื่องของ โรคฮีทสโตรก ความร้อน เวลากินน้ำเราก็ค่อยๆกิน
อืม
อย่าเพิ่งไปกินน้ำเย็นจัด
ค่อยไม่ได้แล้ว
ค่ะ
หิวจัด
<laughs>
ครับ
อืม
หมดที่แล้วก็ไม่ได้ตามจานโค้งสุดท้ายไม่ได้ตามเพราะแต่
ค่ะ
วิ่งทางนู้นเยอะนะครับ
ไม่ได้มาตามอาจารย์กี่งวดฮะสองงวดบ่
งวดเดียว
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 เอองวดเดียวงวดเดียวเนาะ
งวดเดียวเนาะ
มาตามแต่ความฝัน
ค่ะ
ไม่ได้มาโค้งสุดท้าย
แต่ว่า ใช่โค้งสุดท้ายไม่ได้ตาม
อ่าใช่
ครับ
ไม่ได้มาโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับไม่ได้ก่อนโค้งสุดท้ายนะ
จ้ะ
ก็โค้งสุดท้ายก็ เข้านะ
อืม
โค้งสุดท้ายของอาจารย์ เมื่อกี้ก็เปิดไปที่76ก็ออก79เนาะ
จ้ะ
ครับ
ทีนี้ก็ ถ้าเป็นในเรื่องของการเสี่ยงแนวทางบางคนก็เล่นถูกบางคนก็เล่นไม่ถูก แล้วแต่ดวงของคนเนาะ
ค่ะ
ก็มา วันนี้ที่มาหาอาจารย์อาจารย์ก็จะมีแนวทางให้ ก็มีเป็นเลขความฝัน
ครับ
เนี่ยก็ สิ่งที่อาจารย์พูดไปนี่ก็ให้ใช้วิจารณญาณ
ค่ะ
ในการรับชม ตัดสินใจ นะเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์พูดไปนี่ก็ให้ ก็ใครมันจะก็ใช้วิจารณาเนาะ
จ้ะ
วิจารณญาณในการรับชม ก็เป็นเพียงแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ก็ อาจารย์คิดว่างวดนี้มี8ตามความชอบ ส่วนตัวนะ
จ้ะ
คิดว่ามี8เพราะว่า อาจารย์เนี่ย ก็ค่อนข้างนิมิต ก็ค่อนข้างแม่นพอสมควรก็คิดว่างวดนี้ชอบเลข8
ค่ะ
ครับ
ใครที่ชอบแต่ในใจตอนนี้ลึกๆของอาจารย์ก็ชอบ85 งวดนี้นะ
ครับ
แปด
85
85
แปดห้า
85ก็ชอบ85เด่นๆเลยนะก็คือ 85 85
85
อืม
ตัวเดียวตอนนี้ก็คือชอบอยู่85ตัวเดียว ในงวดนี้นะ
จ้ะ
ค่ะ
อาจารย์ก็ชอบ85ตัวเดียว สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใครที่ มองหาแนวทางดีๆมองหาแนวทางที่จะไปเสี่ยงในเรื่องของลอตเตอรี่อาจารย์แนะนำมี
โอ้โห
แนวทางตัวเดียวก็คือเลข85
เรียบร้อย
ค่ะ
85เอาไปแล้ว
เลข85ให้สำหรับลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ ในงวดนี้
ค่ะ
ให้ลองไปเสี่ยงดูช่วงนี้บรรยากาศร้อนเนาะ
ค่ะ
บรรยากาศร้อนมากก็ให้รักษาสุขภาพของตัวเองด้วย แล้วก็วันนี้พอดี อาจารย์ที่ชอบเลข 8อาจารย์ชอบเลข8แต่ว่านั่งอยู่นี่นานแล้ว
ค่ะ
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 มานั่งอยู่นี่นานไม่เคยเห็นเลข
ค่ะ ค่ะ
อืม
มณี channel มา
จ้ะ
ค่ะ
มองเห็นเลข
ค่ะ
ในใบไม้อาจารย์ไม่เคยเห็นนะไม่เคยสังเกต
ค่ะ
อืม
อาจารย์ก็บอกชอบเลข8มณีก็บอกอาจารย์หนูเห็นเลขแล้ว อาจารย์ก็บอกอ้าวเห็นได้ยังไง ก็บอกเห็นในใบไม้แต่เลขสวยมาก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เนาะเป็นเลขสวยมาก
จ้ะ
ประโยมองค่ะประโยก็มองเห็นแต่ตามต้นไม้
เลขสวย
ประโยก็เห็นแต่ในต้นไม้เนาะ
แต่ใบ ค่ะ
แต่ว่าในใบไม้ ไม่มีใครเห็น
ในไม้ค่ะแปลกมากเลย
จ้ะ
มณี channel มองเห็นคนเดียว
<chuckles>
เป็นเลข8
เจ็ดชัดมาก
เป็นเลข
เป็นเลข 7
เป็นเลข7
7 นั่นไง
อ๋อ
ตัวอย่างใหญ่เลยนะ
ค่ะ
อาจารย์ก็บอกเหมือนมีคนเขียนไว้เลย
เดี๋ยวจะพา
เดี๋ยวเขาจะพาไปดู
ค่ะเดี๋ยวพา FC ไปดู
เดี๋ยวค่อยพาไปดูเนาะ
ค่ะเดี๋ยวค่อย
จ้ะ
เอาคลิปอาจารย์คุยจบก่อนนะ
พาไปดูเดี๋ยวคุยกับอาจารย์ก่อน
ก็งวดนี้สำหรับรัฐบาลไทยเนาะ
ครับ
แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ก็เลขที่อาจารย์ชอบตอนนี้ก็คือ85ก็คือ85นี่ก็คือชอบเด่นที่สุดก็คือเลข8
ค่ะ
อืม
ก็เป็นแนวทางเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมใน
ค่ะ
ค่ะ
งวดนี้
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวง ก็อาจารย์แนะนำ
ค่ะ
อืม
85ก็เป็นแนวทาง
ค่ะ
ได้อีก แนวทางหนึ่งแต่ว่างวดนี้อาจารย์อาจจะปล่อย
จ้ะ
พร้อมกันทั่วประเทศเลยก็คือวันที่30
ค่ะ
วันที่สามอ๋อที่
ชุดเต็ม
30
30
วันที่ 30ให้เดินทางมาเด้อ
ค่ะ ค่ะ
วันที่30เราก็มาติดตามแนวทางวันที่30ต่อ
ค่ะ
ที่นี่ปล่อยพร้อมกันเลย
ปล่อยที่บ้านอาจารย์นี่เนาะค่ะ
ปล่อยที่บ้านอาจารย์เลยวันที่ 30
ค่ะ
ที่
ก็
ที่อาจารย์ชอบเมื่อกี้เป็นเลขฝันบอกค่ะอาจารย์
เป็นเลขนิมิตเป็นเลขฝัน
อืม
เป็นเลขนิมิตเป็นเลขฝัน
ค่ะ
อันนี้ก็ เป็น ก็ เลขนิมิตเนาะที่ชอบมากที่สุดใช่ไหม
จ้ะ
ค่ะ
เลขที่อาจารย์ชอบที่สุดเนาะตอนนี้
8
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวครับ
เม็ดเดียว
85 เม็ดเดียว
85 เม็ดเดียวนะครับใน FC
เม็ดเดียวของอาจารย์แซมงวดนี้เนาะจ้ะ
85
เป็นเลขนิมิตฝันเด้อเป็น
ค่ะเลข
จ้ะ
แนวทาง
ค่ะ
สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคในเรื่องของแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยอาจารย์ก็
ค่ะ
ให้เป็นแนวทาง
ค่ะ
1 2 3
ค่ะ
1 2 3
ค่ะ
1 2 3
อ่ะ
จะบาเช่งเลยอ่ะ
อ่ะ ชัด
อันนี้คือ
อ่ะ FC
เลขนิมิตฝันนะครับ
แคปหน้าจอไว้ด้วยจ้า
ใช่
ยังเรือเลขนั่งสมาธิอาจารย์รอวันที่เท่าไหร่นะปล่อย
ค่ะ
ก็รอวันที่ 30วันที่30เนี่ย
30
รอวันที่30วันที่30เนี่ยพร้อมกันทั่วประเทศ
ค่ะ
แต่ก็คือคิดว่าไม่น่าเปลี่ยนแปลงนะ
ค่ะ
ก็คือถ้าอาจารย์ชอบอาจารย์ก็ชอบ
ค่ะ
ใครที่ชอบเสี่ยงลอตเตอรี่หรือว่าเสี่ยงในเรื่องของโชคลาภก็
ครับ
เราก็ไปซื้อมาไว้ก่อนเลยเม็ดเดียว
ค่ะ
จ้ะ
8558
85
ค่ะ
ค่ะ
มีแค่นี้
เม็ดเดียวครับเม็ดเดียว
มีแค่นี้ เม็ดเดียว8558
ก็รอ3ตัวเนาะอาจารย์ 3 ตัว
สามตัวต้องรอวันที่30นะครับ
รอวันที่30อีกที
ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์จะให้ 3 ตัวอยู่
ค่ะวันที่ 30เดี๋ยวมาตามให้ FC เนาะจ้ะ
วันที่ 30 มาตามให้
ค่ะ
FC ทุกคนที่รอ
ค่ะ
จะมาสรุปโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ
สรุปโค้งสุดท้ายเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แม้แล้วก็ในเรื่องของให้ทุกคนระวังในเรื่องของเพจปลอมเด้อเพจปลอม เพจจริงของอาจารย์จะไม่มีชักชวนเข้ากลุ่มให้เล่นการพนันเพจจริงจะไม่มีอะไรเด้อ เพจจริงจะไม่มีอะไร
ครับระหว่างเพจปลอมทุกช่องก็มีเพจปลอมเยอะเหมือนกันอาจารย์นะ
จ้ะ
ใช่ ทุกช่องก็มีเพจปลอมเยอะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าไปเจอว่าอาจารย์แซมสุรินทร์อาจารย์แซมนี่ให้ระวังเลย
ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์ไม่เคยตั้งชื่อเพจตัวเองว่าอาจารย์แซม
ค่ะ
ยิ่งถ้าชักชวนเข้ากลุ่มอันนี้ของแท้เลยเนาะ
ยิ่
<laughs> ของปลอม
ไม่ของปลอม
งถ้าเกิดว่าชักชวนเข้ากลุ่ม ไปเล่นการพนันมีลิงก์การพนันนั่นคือให้ทุกคนรู้เลยว่า
ปลอม
ปลอมแล้วก็อาจารย์ไม่เคยทักหาใครให้เข้ากลุ่ม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ไม่เคยทักหาใครครับ
แล้วของแอดมินก็ไม่มีนะไม่มีการเข้ากลุ่มเล่นกันของแอดมินจะไม่มีทุกคนเลยครับ
ไม่มีของแอดมินจะไม่มีในเรื่องของ
ไม่มีเหมือนกัน ชักชวนเข้ากลุ่มไม่มี
ไม่มีเราเป็นแค่บุคคลวางแนวทาง
ค่ะ
ค่ะ
เท่านั้น
ไม่มีนะครับ
ค่ะ
ไม่มีให้ทุกคน
ฉัน
เข้าไปเล่นการพนันอะไรทั้งสิ้นเป็นเพียงแนวทางเล่าสู่กันฟัง
ค่ะ ค่ะ
บ้านๆไม่มีเจตนาอย่างอื่นไม่มีผลประโยชน์อะไรแอบแฝง
จ้ะ
ค่ะ
เรามีแต่ให้เนาะอาจารย์นะ
มีแต่ให้อย่างเดียว
ให้อย่างเดียวไม่เคย
พูดไปแล้วว่าแนวทาง เป็นเพียงแนวทางไม่ได้รับประกันว่าจะมาหรือไม่มา
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะมา
อาจารย์ก็ไม่รู้
เข้าไม่เข้ามาไม่มาไม่ว่ากันนะครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็ จะมา
<chuckles>
ไม่มาจะว่าการส่วนใหญ่ก็จะมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มาไม่มาไม่ว่ากัน
อืม
ก็ติดตามต่อไปเรื่อยๆครับอาจารย์นะครับ
ค่ะ
มารอบนี้หล่อขึ้นเลยนะ
หลอก
อาจารย์
มือลูบ ไป
ฝันว่าปลิงกัด
ปิงกัดคิดว่ามี 8
ค่ะ
อ๋อ
8เนาะอาจารย์ชอบ 8
จับก็ มือเนาะก็เป็น5เนาะ
ค่ะ
มันกัดตรงพวงแล้วเปล่าหรือมีเป็ด อันนี้สงสัยเลย กูสงสัย
กัดมือบ่อาจารย์
ถ้า กัดมือ ไม่มันกัดตรงแถวขานั่นแหละ
เดี๋ยว
อ๋อ
แต่ถ้ากัดแถวอันกลมๆนะ
ค่ะ
ปวงนะ
ตรงปัว
กัดตรงปวงมันจะเป็นเป็ดนะ
<laughs>
กัดตรงไข่ก็จะเป็นเป็ดนะ
ปิงมันก็